สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พาออกหมายนะครับผม มาหาปลานิลคือเก่านะครับ มื้อนี้ว่าจะไปยิงปลากายนะครับ ไปธุระมาแล้วก็สวยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาหาเลาะห้วยนะครับ นี่นะครับ หมายนะครับ เป็นก้นท่อนะครับ แล้วก็เป็นลำห้วยขึ้นไปพู้นนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เทื่อปลามันมาเล่น ส่วนมากมันจะมาเล่นนี่นะครับผม มาเล่นน้ำไหลนี่นะครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับผม พ่อลูกสองก็สิย่างไปนี่นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อขวากอะสิขึ้นต้นไม้เบิ่งนำนะครับผม ค่อยหยองไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ค่อยหยองแล้วก็ขึ้นต้นไม้นะครับผม ไปเรื่อยๆ เพราะว่าปลามันก็เริ่มเรียบร้อยแน่นะครับผม มันแดดนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นนะครับผมว่ามื้อนี้จะมีผลงานให้น้าๆนะครับ ให้พี่น้องนะครับผมได้เบิ่งบ่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผม ไปลุยกันเลยครับ จัดไปครับผม โดน โอ้ ใส่ดีครับ มาจังไดวะ ใส่ ใส่สวยซะด้วย โอ้ อย่าว่า มื้อนี้ใส่ผ้าใบมาซ้ำ เดี๋ยวขอลงมาฝากกันนะครับผม ใส่ผ้าใบมาด้วย ใส่ดีเลยครับพี่น้อง มาจังไดบุ ขึ้นนะครับ มันลงไปขวางกันกับไมยราบนะครับ โอ้โหใส่ดีครับนี่นะครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับผม ปลามาเล่นน้ำ นะหลุดเลย บ่หนาเลย เหยียบที นี่นะครับพี่น้อง ไฟปลา ตัวแรกนะครับ หวานเจี๊ยบ ตัวแรกแหกมัน ไซโบ มาแล้วนะครับ รอขึ้นแล้ว โดนครับ ตัวนี้โดนตัวนี้โดน โอ้ ถักนะ ผักบุ้งเด้อพี่น้องบาด ได้ปลาบ่เนาะ นี่นะครับใส่นี่ก็ถือว่าดีนะท่าน แต้มที่สองครับ ท้องอ้วนตับเลยตัวนี้ โอ้แสดงว่าเพื่อตำผลเนาะ เกือบขาม หวานเจี๊ยบเดี๋ยวรออีกนะครับผมปลากำลังขึ้นปาก ขึ้นปากพี่น้องอึ๊บ ใส่ไง โอ้ไปแล้ว เห็นผู้ลูกสองไปเลยนะครับ โอ้ โดนอยู่ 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 ว่าแม่นบ่โดน โดนอยู่ครับ เอ้ยอย่าเข้าไปจังซั่น นะ เอามาอยู่มาอยู่เนาะ <laughs> เอาได้ลุ้นกัน คุณนะครับยังลอยอยู่ โอ้ใส่งามครับมื้อนี้ จ้ะ ลูกดอกติดลูกดอกติด น้ำก็ค่อนข้างใสนะครับนี่นะครับ ก็เลยยิ่งยากจังหน่อย โอ้ย ปลาเลยไปแล้ว อุ้ย ล้ม รถล้ม รถล้มนี่เนาะ ไปแล้วคือปลาได้ โอ้ย เขียวกุบเลยพี่น้อง เห็นปลา เห็นแมบๆ อยู่บางยา ไปแล้วครับ น่าจะโดน ดอกนี้น่าจะโดน น่าจะโดน โอ้โห ลูกติด ปลาใส่งามพร้อม ลูกกระติด โอ้โห ซ้ำเอาปลานะครับ ถ้าดึงนี่ กลัวขาด บ่ขาดออกมา บ่ขาด มาเลย โอ้ เป็นพวง โอ้ นี่นะครับปลา ใส่นี่โอเคนะครับ แจ๋ว นานๆ มาทีนะครับ ปลานะครับ เดี๋ยวขึ้นต้นเก่าเขานี่นะครับผม มันจะเป็นจังใด เห็นปลามันตอดผักอยู่นะครับ ฝนก็สิตก โอ้ มีอยู่นะครับปลา แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวขึ้นยางรอนะครับ เดี๋ยวมีใส่ดีๆ นะครับ หันหน้า ปลาหันหน้า โดนบ่ โดน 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 ใส่ดีอยู่ หันหน้า ใส่ลูก แต่เก่าปลาที่มาเขานะครับ ผมได้ยินเสียงลูกดอก โอ้ย เกือบข้าม อีกเดียว โอ้ โอ้ หลุดซ้ำไปด้วย โอ้ เรียบร้อย คาที่ ใส่สวยอยู่นะครับ ตัวนี้ สิดึงมาได้บ่นะครับ ห้อยหัวนิดเดียว แต่ว่าปลาคาที่แล้วนะครับ ตัวใดก็สิหลุดมันก็บ่ไหวแล้ว นี่นะครับ ใส่ 4 นิ้วนะครับ หวานเจี๊ยบ เข้าหัวเลย โดน ใส่ดีนะครับ ไปทอดคือเก่า ถืกแต่ผักบุ้ง โอ้ย พี่น้อง พุ้น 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 ตัวใหญ่ๆ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ได้ยินเสียงแล้วจั่งมานะครับ อย่าฟ้าวหนีเด้อ แบตก็สิเบิด โดน มา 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 โอ้ย โอ้ มินหลังอีก อีก ปลาอีก มินหลัง บ่ บ่ เต็ม เต็ม บ่มิน บ่มิน อาจสิเถอะคือเก่า ปลาเขากำกำ ไคแน่นะครับ ย่า นี่นะครับ ใส่ 5 นิ้ว หวานเจี๊ยบ จะใส่สวยๆ ครับมัน หวานเจี๊ยบอีกแล้ว เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ได้สามแต้มนะครับอยู่นี่ นี่นะครับ เรียบร้อย น็อกอีกแล้ว ใส่ดีนะครับ ไปเลิกจังซั่น ลองมาลองมา แต่ว่าลึกนะครับ เรียบร้อย ลึกบ่ เรียบร้อย มาลึกๆนะครับ ดับเครื่องเลย โอ้ บุ้ง นี่ โอ้ ใส่กะพอได้อยู่นะครับผม มาลึกๆ ดับเครื่องไปเลย ปลาเข้ามาเล่นปูนนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่กล้ายิงปานใดครับ ดอกนี้น่าจะโดนนะครับ ยิงใส่กับปูนนี่เลย โดนนะครับ โดน โดน ยังอยู่ตัวละ นี่นะครับ คันยิงโดนแล้วปลามันก็จะมามองหน้าครับผม แต่เอาขึ้นมาบ่ทันก็คือว่าบ่ได้นะครับ นี่ อู้ ใส่ดีครับ ใส่ดี รุ่นใส่ดี น่ะ มาแล้วครับ เห็นบ่ โดนอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย บ่ได้ถ่าย <laughs> มาจอบเอานะครับผม จอบเอาปลาฝายน้ำลด เห็นพอเป็นเงาเป็นหยังนี่นะครับ นี่ลูกน้อยหลายครับ ปลานิลนะครับ อันนี้ก็ใส่ดีนะครับ นี่ครับ ใส่ดี ตกรถ มันๆครับ เดี๋ยวไปพี่น้องกลับนะครับผม เวลาก็ 5 โมงครึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอเวลากลับเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้น ไปนำแต้มอยู่บ้านนะครับผม ไปเลยครับ ครับ ฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันนะครับผมว่า พ่อลูกสองมีแต้มจักแต้มนะ มื้อนี้มีแต่โตงามนะครับ ส่วนมากนะครับผม เดี๋ยวจะคัดออกมาให้พี่น้องเบิ่งที่นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองคัดออกมาให้เบิ่งนะครับ แต้ม ผลงานมื้อนี้นะครับ อันนี้ซุมน้อยนะครับผม ว่าจะยิงปลาสลิดมาปิ้งนะครับผม เลยได้ตัวเดียวนะครับผม อันนี้ซุมน้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ 11 12 13 14 15 นะครับ ก็พอได้กินนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าหมู่นะครับ ใส่ใหญ่กว่าหมู่แล้วก็รองมาก็เป็นตัวอ้วนๆเลยนะครับผม อ้วนๆเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับผม ไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าออกหมายพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอได้กินนะครับ บ่ได้หลายก็พอได้กินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ